สวัสดีครับ สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อยากจะขอเชิญชวนน้องๆ ระดับมัธยมศึกษา หรือเทียบเท่าและบุคลากรทางการศึกษาที่สนใจอยากมาเรียนครู มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเรา EDU Open House 2021 หาพบกับ 5 หลักสูตรจาก 21 หลักสูตร จะมีหลักสูตรอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ
หลักสูตรการประถมศึกษา ความรู้คู่คุณธรรม วิชาชีพเลิศล้ำ นำกระบวนการคิด ทฤษฎีสู่การปฏิบัติ หากความสนใจของคุณอยากเป็นครูประถม หลักสูตรการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คือคำตอบ
หากคุณไม่รู้คำตอบ หากคุณไม่รู้ปัญหา หากคุณไม่มีที่ปรึกษา เราชาวจิตวิทยาคือคำตอบ หลักสูตรจิตวิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จะฝึกให้คุณเป็นนักจิตวิทยาที่มีความสามารถ เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ และการบริการด้านจิตวิทยาได้อย่างแน่นอนครับ
หลักสูตรการศึกษาประถมวัย หากความสนใจของคุณอยากเป็นครูเด็กอนุบาล หลักสูตรการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ตอบโจทย์การเป็นครูอนุบาลของคุณแน่นอน
หากชื่นชอบกีฬาและอยากเป็นครูพละ หลักสูตรพละศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มาเพิ่มทักษะและศักยภาพด้านกีฬากับพวกเรากันนะครับ
หากความสนใจของคุณอยากเป็นครูการศึกษาพิเศษ หลักสูตรการศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมสอนทั้งด้านวิชาการและด้านวิชาชีพ เราเชื่อว่าเด็กทุกคนเรียนได้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ มาเรียนการศึกษาพิเศษกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 หลักสูตร ถ้าสนใจอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับเรา และที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และแถมยังได้เกียรติบัตรอีกด้วยนะครับ ครูคือพลังสร้างชาติครุศาสตร์สร้างครูเก่ง ครูดี มาร่วมหาคำตอบที่ใช่กับเรานะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย